นี่คุณท้องเหรอ
ขึ้นสองขีดแบบเนี้ยท้องค่ะ แหม ดีใจจนพูดไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับดีใจดีใจมากเลยครับ
คุณบาสอะต้องรับผิดชอบจีนกับลูกในท้องนะ ขอแค่คุณบาสทำดีกับเราสองคน แล้วก็ส่วนเรื่องเงินทองเนี่ย ไม่ต้องให้อะไรมากหรอกค่ะ ขอแค่บ้านหนึ่งหลังรถหนึ่งคันก็พอค่ะ
แล้ว หมอบอกว่าคุณท้องกี่เดือนแล้วนะครับ
ประมาณ2 เดือนได้แล้วค่ะ
เอาล่ะถ้าคุณท้องกับผมเนี่ยผมก็จะแต่งงานกับคุณจดทะเบียนสมรสกับคุณ แล้วผมจะมีบ้านให้คุณอยู่มีรถให้คุณนั่งโอเคไหม
คุณน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
แต่เผอิญว่า ผมเป็นหมัน
ฮะ อะไรนะ
ผมเป็นหมันครับ แล้วผมเชื่อฝากคุณเนี่ยตามหาพ่อของเด็กในท้องด้วยนะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งถ้ารู้ว่ามันเป็นใครเนี่ย ช่วยโทรหาผมด้วยนะครับ โอเคนะบาย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ